และนี่คือกอริลลายักษ์สายพันธุ์หนึ่งที่มีขนาดตัวที่ใหญ่โตและทรงพลังที่สุดในโลก บอกเลยว่ามันสามารถมีน้ำหนักตัวได้มากกว่านักมวยปล้ำสามคนรวมกัน และมันยังมีความฉลาดใกล้เคียงกับมนุษย์ เพราะนี่คือกอริลลาภูเขา ยักษ์ใหญ่ใจดีที่แกร่งสุดในป่าใหญ่ กอริลลาภูเขา พวกมันอาศัยอยู่ในภูเขาสูงที่มีป่าทึบเช่น ในประเทศรวันดายูกันดาและคองโก ซึ่งบางครั้งก็อยู่สูงกว่า สามพัน เมตรเหนือระดับน้ำทะเลเลยล่ะ ถ้าเราขึ้นไปอยู่บนนั้นคงหนาวจนตัวสั่น แต่พวกมันกลับสนุกกับการใช้ชีวิตในอากาศเย็นๆแบบนี้ที่สุด พวกมันกินพืชเป็นอาหารและใช้เวลากว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ของวันไปกับการพักผ่อนและงีบหลับ แต่คุณรู้ไหมว่ากอริลลาภูเขานั้นไม่ได้มีดีแค่กล้ามโตเท่านั้นนะ แต่พวกมันยังฉลาดและน่ารักแบบที่คุณคาดไม่ถึงอีกด้วย จริงๆแล้วมันใจดีและรักสงบมาก พวกมันชอบเล่นสนุกหัวเราะและดูแลกันและกันในครอบครัวเหมือนคนเลยล่ะครับ เรียกได้ว่าถ้าได้เห็นพวกมันเล่นกันล่ะก็รับรองได้ว่าต้องอมยิ้มตามแน่นอน ขออย่างเดียวอย่าทำให้มันโกรธ เพราะถ้ามันโกรธขึ้นมาเมื่อไหร่ล่ะก็ บอกเลยว่าทางใครทางมัน ด้วยรูปร่างขนาดตัวมหึมาและน่าเกรงขาม บางตัวหนักได้มากถึง สองร้อย กิโลกรัมเลยทีเดียว จุดเด่นที่สุดของกอริลลาภูเขาคือแขนที่ยาวและแข็งแรงสุดๆ พวกมันมีกำลังมากพอที่จะยกน้ำหนักได้หนักถึง สิบ เท่าของตัวเอง เคยมีคนคำนวณไว้ว่ากอริลลาสามารถยกน้ำหนักได้เกือบ สอง ตันเลยทีเดียว ถ้าเปรียบเทียบก็เหมือนกับยกรถเก๋งคันเล็กๆได้สบายๆ แต่ที่น่าทึ่งที่สุดก็คือกอริลลาสายพันธุ์นี้มี ดี เอ็น เอ ใกล้เคียงกับมนุษย์มากถึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์เลยล่ะ แบบนี้แทบจะเป็นญาติเราได้เลยใช่ไหมครับเนี่ย แต่ที่น่าเศร้าก็คือกอริลลาภูเขาเป็นสัตว์ที่กำลังใกล้สูญพันธุ์ ปัจจุบันทั่วโลกเหลือเพียงประมาณ หนึ่งพัน ตัวเท่านั้น